หัวข้าวเย็นเหนือหรือหัวข้าวเย็นใต้ บางท้องถิ่นแต่ละท้องที่ก็จะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะคะ บางท้องถิ่นอาจจะเรียกว่า หัวข้าวเย็นวอก หัวข้าวเย็นโคก หรือว่าข้าวเย็นโคกอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วแต่บางท้องถิ่นเนาะ เอ่อ บ้านไผเอิ้นจั่งใดก็ เอ่อ บอกหมอจอยมาไว้ก็ได้นะจะประดับความรู้เนาะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับหมอจอยกู๊ดแกนิคสิ่งในฟิล์มคือเก่านะจ๊ะ มื้อนี้หมอจอยจิมาขอมานำเสนอเรื่องของพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าหัวข้าวเย็นเหนือและหัวข้าวเย็นใต้ ตำรายาไทยก็จะมีบันทึกเอาไว้นะคะ ว่าใช้หัว แก้อาการประดง ประดง คำว่าประดงก็หมายถึงการมีผดผื่นขึ้นมาตามผิวหนังนั่นเองนะคะ แก้มะเร็งคุดทราช แก้ร้อนในกระหายน้ำ แล้วก็แก้น้ำเหลืองเสีย ฆ่าเชื้อหนองฝีได้นะคะ เอ่อ โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ที่เราจะเริ่มได้ยินกันมากๆ แล้วก็เริ่มคุ้นหูกันบ่อยๆ เนื่องจากว่าก็มีการนำเอาสมุนไพรตัวนี้นะคะ มาทำการศึกษาวิจัยนะคะ มีบันทึกไว้ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับฤทธิ์ของหัวข้าวเย็นเหนือและหัวข้าวเย็นใต้นะคะ ก็พบว่ามีคุณสมบัติในการต้าน เชื้อมะเร็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งที่ปอด แล้วก็มะเร็งที่เต้านมนะคะ ค่อนข้างจะให้ผลที่โดดเด่นเช่นเดียวกันเลยค่ะ เอ่อ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสรรพคุณ สารความมีสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในหัวข้าวเย็นเหนือและหัวข้าวเย็นใต้ด้วย พบว่าถึงแม้ว่าจะขุดเอามาไว้นานถึงสองปีนะคะ ก็ยังคงมีสรรพคุณของความเป็น เอ่อ สารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในหัวข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ยังคงตัวอยู่ได้นะคะ จ้าก็ขอฝากไว้นิดนึงนะจ๊ะ สำหรับคนที่ไปพบไปเจอเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกสมุนไพรที่อยู่ในป่าหรือว่าพบเจอตามร้านขายสมุนไพรทั่วไป เราไม่สามารถจะนำสมุนไพรชนิดต่างๆที่เรายังไม่รู้จักมาปรุงกินเองได้นะคะ เพราะว่าสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละอย่างมันก็จะมีทั้งความเป็นคุณแล้วก็ความให้โทษเนาะ ถ้าเกิดเรานำมาปรุงยาโดยวิธีที่ไม่ถูกต้อง หรือว่ารักษาโรคที่ไม่ถูกต้อง อันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดโทษกับเราได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ สำหรับใครแล้วที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรหรือว่าอยากสอบถามเรื่องใดนะจ๊ะ ฝากคำถามมาไว้ใต้คลิปได้เลยจ้ะ หมอจอยกู๊ดแกนิคจะไปหาความรู้เพิ่มเติมมาให้ค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ